สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับชาวเมษลัคนาเมษได้เป็น Three of Pentacles นะครับ Three of Pentacles แปลว่าตัวคุณเองนะครับอาจจะมีการคิดการตัดสินใจการทำอะไรเนี่ยมักจะมีในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารกับบุคคลอื่นมากขึ้นนะครับมีในเรื่องของการปรับการดิวนะครับกับในเรื่องของสิ่งต่างๆเช่นอาจจะมีแบบการดิวกับลูกค้ามากขึ้นดิวกับเรื่องของธุรกิจมากขึ้นการสนอกสนใจกับในเรื่องของการทำ partner หุ้นส่วนนะครับหรือว่าในเรื่องของการลงทุนสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยเหมือนโฟกัสกับเรื่องการหารายได้ต่างๆมากขึ้นเป็นพิเศษเลยนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่อาจจะดูมีอนาคตที่ดีอยู่พอสมควรนะครับแต่ยังไงก็อยากจะบอกว่าให้ค่อยๆปรับค่อยๆดูกันไปนิดหนึ่งนะครับพยายามแบบทำอะไรต้องพยายามชัดเจนมีเอกสารมีสัญญาอะไรต่างๆให้มันรอบคอบด้วยนะเพราะว่าบางทีแล้วการที่เราคิดหรือทำอะไรโดยที่การที่แบบ การแบบซื้อความไว้เนื้อเชื่อใจกันเนี่ยมันไม่พอนะครับมันต้องมีเอกสารกำกับมันต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนและแน่ชัดน่าจะดีกว่าเพราะว่าอิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ใบนี้ Seven of Swords เกิดขึ้นบางครั้งอ่ะเราอาจจะมีในเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของเอกสารสัญญาการลงทุนต่างๆหรือการกู้การค้ำต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวังอยู่นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูจังหวะดูโอกาสให้ดีนะครับก่อนคิดก่อนตัดสินใจเนาะมันก็ยังพอมีโอกาสที่ดีแหละถ้าเรารอบคอบแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันดีพอเนาะก็พยายามทำให้ทุกอย่างมันโอเคที่สุดเลยการที่เราต้องแบบชัดเจนแล้วก็พยายามมีจุดเป้าหมายความสำเร็จต่างๆให้มันโฟกัสให้ถูกจุดด้วยนะครับถึงจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ ทีนี้เราไปดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการงาน การงานเนี่ยในช่วงนี้คุณอาจจะมีการเติบโตการพัฒนาที่ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรเลย ราชินีถือไม้ ราชินีถือไม้ปรากฏขึ้นมาแปลว่าตัวคุณเองกำลังมีแนวโน้มของการคิดการทำการต่อยอดการพัฒนาหรือมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้เติบโตในเรื่องของสายงานของตัวเราเองมากขึ้นมีการคิดมีการบริหารมีการจัดการนะครับในเรื่องของการงานที่มีสิ่งต่างๆที่สามารถปรับและ control ได้ดีขึ้นนะครับสามารถที่จะยับยั้งทุกสิ่งทุกอย่างได้โอเคขึ้นเพราะราชินีถือไม้เนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็ค่อนข้างดูมีสง่าราศีกับในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมที่ดี มีการต่อยอด มีการพัฒนาที่ดี มีในเรื่องของการบริหารการจัดการ management หรือการ run process ต่างๆ ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ดีที่สุด แต่อย่างน้อยมันก็ถือว่าค่อนข้างดีในระดับ top top พอดีเลยนะครับ มันก็มีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จเข้ามาหาตัวคุณเอง ส่วนใครที่ลงทุนใครที่ทำการค้าขายต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการที่เรามีเสน่ห์ดึงดูดกับ ลูกค้านะครับ หรือมีเสน่ห์มัดใจกับลูกค้าที่ทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกที่ดีกับเรา มีวาทศิลป์ในการพูดในการเจรจาการติดต่อการสื่อสารต่างๆ มักจะได้ผลลัพธ์ผลดีนะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของการดิวต่างๆ นั้นประสบความสำเร็จที่มันมาพร้อมกับใบแรกเป็นใบประจำตัวนั่นแหละนะครับ มันก็เลยทำให้เรามีโอกาสดีๆ มีณเมตตา มีลูกค้านะครับ อุดหนุนไว้ใจเชื่อถืออะไรกับตัวเราเอง เป็นพันธมิตรเป็นหุ้นส่วนที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยค่อนข้างดูโอเคมากๆเลยนะครับ หรือใครที่ทำการ รอคอยนะครับ กับในเรื่องของ การลงทุนหรือว่าในเรื่องของการค้าขายการทำงานสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับ หรือการลองงานเนี่ยมันจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับ บางคนก็อาจจะแบบรองานใหม่ บางคนก็อาจจะรอในเรื่องของการลงทุนนะครับ หรือการรอผลประกอบการกับการลงทุนต่างๆ อะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ เพราะมันใกล้จะปลายปีแล้ว มันก็อาจจะต้องทำ สรุปยอดสรุปรวมนะครับ อะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน อีกนัยยะสำคัญหนึ่งนะครับไพ่สองไม้ยังหมายถึงการติดต่อการซื้อขายการค้าขายรับเข้าส่งออกต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะดีมากๆเพราะดาว วินาศนะครับแล้วก็ดาวสุภะก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรกุมกับลัคนาเมษเป็นตำแหน่งโกมุตเกณฑ์และเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยดังนั้นเนี่ยได้สองเด้งเลยกับในเรื่องของการค้าขายการรับเข้าการส่งออกและว่าการดิวกับลูกค้าประสบความสำเร็จดีมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือหนุนนำให้กับตัวคุณเองประสบความสำเร็จในหลายๆด้านยิ่งดาวราหูออกไปแล้วยิ่งทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดีขึ้นนะครับดาวราหูไปตกในเรือนวินาศแต่มาจากภพเรือนลาภะ ลาภะวินาศแปลว่าจะได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลได้ดีในเรื่องของออนไลน์นะครับปังมากๆสังเกตดูเป็นผู้ชายคนนี้มีลูกโลกด้วยนะครับแล้วมีไม้คทาสองอันแปลว่าความมั่นคงในเรื่องของการงานในเรื่องของภาวะการทำงานติดต่อแดนไกลต่างๆจะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าดีนะประมาณนี้เลย ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของ สิ่งต่างๆต่อไปในช่วงของเดือนนี้ก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของบางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่า อาอาจจะอยากเปลี่ยนงานเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบมีอะไรที่มันดูไม่ชัดเจนดูอะไรที่มันดูเหมือนคลุมคลุมเครือเครือดูเหมือนคิดหรือทำอะไรแล้วมันมีคนขัดแข้งขัดขาเลื่อยขาเก้าอี้มันเลยทำให้เราค่อนข้างดูอึดอัดใจมีความวิตกมีความกังวลอยู่นะครับกับการสองจิตสองใจกับการที่อยากจะ move on นะครับกับในเรื่องของการงานหรืออยากจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับบางคนก็อยากเปลี่ยนงานเพราะมีความรู้สึกว่าอาจจะดูตรงนี้แล้วมันดูไม่ชัดเจนมันดูเหมือนกับมีปัญหาให้เราต้องปรับต้องแก้เยอะแยะมากมายรู้สึกว่ามีคนทำอะไรไม่ชัดเจนกับตัวเราก็เลยมีความรู้สึกลังเลว่าตกลงจะอยู่ต่อหรือจะไปดีนะครับกับในเรื่องของตรงนี้แต่ไพ่เนี่ยมันขึ้นมาใบนี้เลย Eight of Cups นั่นแปลว่าตัวคุณเองอ่ะมีโอกาสนะครับที่จะเลือกในเรื่องของการที่อยากจะ ไปในทิศทางที่มันเป็นแบบเปลี่ยนงานมากกว่าเพราะว่ามันมีไพ่ของการละทิ้งและการเดินจากมันหมายถึงตัวเราเองอ่ะมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายนะครับหรือว่าค่อนข้างดูแบบอิ่มตัวหรืออาจจะดูเหมือนกับเบิร์นเอาท์หรือมีความรู้สึกว่าไม่ชัดเจนกับในเรื่องของความรู้สึกกับความปลอดภัยหรือว่าความเป็น อ่า positive ในงานนะนะครับมันรู้สึกว่ามันไม่มีตรงนั้นแล้วมันก็เลยแบบเหมือนเราไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าไหมหรือเราอาจจะแบบออกจากงานเปลี่ยนงานดีกว่าไหมอะไรแบบนี้นะครับโดยการที่แบบละทิ้งซะเดินจากไปดีกว่าจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตของตัวเราเองดีกว่าหรือเปล่าแบบนั้นเป็นต้นแต่ไพ่เนี่ยขึ้นมาตัวตนนะครับได้เป็นไพ่ Three of Pentacles แปลว่ายังไงคุณก็ยังพอมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการงานอย่างที่บอกว่าใครที่รองานจะได้งานนะครับจะได้ในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการดิวอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีคนมาทาบทามนะครับไปทำงานหรืออะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้มันทำให้เราค่อนข้างดูเป็น อ่า positive มากขึ้นแหละเพราะมันมีไพ่หนึ่งถ้วยมาด้วยนะหนึ่งถ้วยแปลว่าตัวคุณเองสามารถที่จะมี ความหวังใหม่ๆความรู้สึกดีๆนะครับแล้วก็การมองโลกในแง่ดีมันจะทำให้เราค่อนข้างดูมีโอกาสของการปรับทิศทางของมุมมองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นมีไพ่วันนี้คือไพ่ The World The World คือการจบสิ้นและการเริ่มต้นนะครับส่วนหนึ่งถ้วยคือความหวังใหม่หรือความรู้สึกดีๆที่เราเหมือนกับว่า มีความคาดหวังว่าโอเคถ้าเราเปลี่ยนงานเราน่าจะมีอะไรที่มันเป็นการตอบรับต่อโจทย์ในสิ่งที่เราเป็นมันน่าจะดีกว่ากับสิ่งที่เราจมอยู่กับอะไรก็ไม่รู้แล้วเราก็ยังมองไม่เห็นอนาคตนะครับแล้วก็มีแต่ปัญหาที่เข้ามามันทำให้เราค่อนข้างดูเหนื่อยดูท้อใจแค่เราทำงานมันก็หนักพอแล้วถูกไหมใช่ไหมครับเราทำงานก็หนักแล้วแล้วเรายังคงต้องมาระแวงกับความรู้สึกว่าใครจะมาทำอะไรกับเราใครจะมาหักหลังเราใครจะมาดิสเราใครจะมาแบบเอาเปรียบเราใครจะมาใส่ร้ายเรามันทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันเหนื่อยอ่ะอยู่ตรงนี้แล้วมันแบบ หมดพลังงานนะครับไม่อยากจะมาทำงานไม่อยากจะมาอยู่กับสังคมไม่อยากจะใส่หน้ากากเข้าหากันไม่อยากจะทำอะไรที่มันทำให้เกิดความรู้สึกมันไม่สบายใจก็เลยมีความรู้สึกว่างั้นออกดีกว่าไหมเริ่มต้นใหม่ซะเราจะได้มีความหวังดีๆหรือความรู้สึกดีๆที่ทำให้เราตอบรับตอบโจทย์นะครับมากขึ้นกว่านี้ดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับก็บอกเลยว่าโอเคนะครับถ้าคุณต้องการถ้าคุณคิดแล้วนะครับยิ่งถ้ามีงานรองรับด้วยนะโอเคคุณออกแล้วก็ไป เอ่อไปอยู่ในที่อื่นหรือไปทำอะไรให้มันดีกว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าที่ใหม่มันน่าจะโอเคกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็ ไปในทิศทางที่เราแบบมีจุดเป้าหมายแล้วกันนะครับให้มันชัดเจนแล้วก็ไปในสิ่งที่เราอยากจะไปนะครับถึงแม้ในช่วงเนี้ยมันอาจจะดูยากหน่อยลำบากหน่อยต่อในเรื่องของการคิดการตัดสินใจแต่ว่าถ้าเราพยายามแบบมีสติการแก้ไขปัญหามันก็น่าจะหลุดพ้นมันน่าจะแก้ไขได้มันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้มีไพ่ใบนี้คือสิบถ้วยด้วยนะครับสิบถ้วยเนี่ยแปลว่าตัวเราเองสามารถฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาแล้วมีโอกาสดีๆความสำเร็จใหม่ๆหรือว่าในเรื่องของความสุขความสมหวังที่เราได้มันจะมีการเติบโตการพัฒนามีข่าวดีทำให้เรามีความสุขมีความสมหวังที่เราแบบว่าเราอุตส่าห์ฟันฝ่าอุปสรรคไปแล้วมันมีผลลัพธ์มันมีสิ่งที่ดีมันทำให้เรามีแบบ passion ใหม่ๆมันทำให้เรามีความรู้สึกดีๆมันทำให้เราเปิดรับเปิดกว้างแล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรา happy กับสิ่งที่เราได้ทำสิ่งใหม่ๆหรือได้ได้ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรารักเราชอบใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะมันทำให้เรามีความรู้สึกดีๆแบบเนี้ยเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกที่มีการฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราเปิดรับเปิดกว้างแล้วก็มีความรู้สึกไม่กดดันรู้สึกว่าไม่ต้องทำอะไรแบบในเรื่องของความแบบ เขาเรียกว่า ไม่ต้องมาใส่หน้ากากเข้าหากันด้วยประมาณนี้นะครับ โดยเฉพาะบางคนอาจจะมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายมีการปรับทิศทางอะไรใหม่ๆแล้วทำให้เกิดความรู้สึกดีๆอิทธิพลของดาวราหูนะเคยกุมลัคนาเมษใช่ไหมครับตอนนี้ได้เดินออกไปในภพวินาศเนาะมันก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นฟื้นฟูขึ้นมาทำให้ทุกอย่างนั้นดูโอเคขึ้นดูดีขึ้นดูมีความรู้สึกแบบดาวพฤหัสบดีกุมลัคมันมีความรู้สึกเป็นโกมุตเกณฑ์ที่ดีอะนะครับมันเป็นเกณฑ์เนื้อหอมมันเป็นอะไรที่เรามี ความสุขความสมหวังด้วยตัวเราเองที่ดีขึ้นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็นิยมชมชอบดีนะครับให้โอกาสกับเราดีให้ในลักษณะของสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นนะโดยเฉพาะการที่เราติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะประสบความสำเร็จแบบปังๆและก็ก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินนะครับขึ้นไพ่ใบนี้ก็คือไพ่สามเหรียญแปลว่าโอกาสที่เราจะได้รับโอกาสดีๆแล้วยังมีโอกาสที่เราจะมีเงินเข้ามานะครับอาจจะแบบใครทำงานในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเงินงานบริการงาน service นะครับหรืองานที่แบบ ดิวแบบเนี้ยจะประสบความสำเร็จค่อนข้างดีทำให้เราได้การเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำพอสมควรเลยนะครับและมีไพ่ใบนี้ด้วย สี่เหรียญสี่เหรียญไม่ใช่ห้าเหรียญนะครับสี่เหรียญเนี้ยหมายถึงว่าการเงินที่ค่อนข้างอยู่ตัวนะครับก็โอเคอยู่นะแต่ว่ามันค่อนข้างดูอาจจะดูแบบร่อยหรอลงไปเยอะอยู่พอสมควรมันเลยทำให้เราค่อนข้างดูวิตกนิดนึงกับเรื่องการเงินแต่ถ้าเราพยายามเก็บเงินมันก็จะทำให้การเงินของเรานั้นยังมีสภาพคล่องที่ดีอยู่พอสมควรหมุนเงินได้โอเคอยู่นะครับเงินไม่ถึงตึงมือนะมากสุดนะครับมันอาจจะมีแบบเดือนชนเดือนบ้างในบางครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วถือว่าการเงินไปในทิศทางที่โอเคถึงแม้จะได้สามเหรียญเนี่ยแต่ผมคิดว่าสามเหรียญเนี่ยมันไม่ธรรมดานะมันก็ยังโอเคมันก็ยังดียังมีคนมาแบบใช้บริการยังมีคนมาซื้อสินค้าหรือมีลูกค้าเข้ามาในร้านของเราบ้างแล้วก็การเงินก็ยังมีพอเก็บบ้างนะครับถึงแม้จะไม่เยอะมากแต่อย่างน้อยก็โอเคทำให้เรา อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ตัวเสมอตัวได้ไม่ไม่ลำบากแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ถือว่า โอเคพอสมควรนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ